เที่ยงคืนที่ผ่านมาหน่วยกู้ภัยเพียวเยี่ยงไทยศรีราชาได้รับแจ้งจากศูนย์สั่งการนะคะ ว่ามีหญิงสาวคลอดลูกบนรถยนต์กระบะถนนสายหลังวัดหนองค้อแยกลังเลหมู่9ตำบลหนองขามค่ะ เจ้าหน้าที่รถกู้ชีพลั่นทมโรงพยาบาลสมเด็จพระศรีราชา ก็ส่งทีมแพทย์มารับตัวหญิงสาวคนดังกล่าวไปคลอดลูกบนรถนะคะ หลังจากรับแจ้งประสานกู้ภัยก็รีบไปในที่เกิดเหตุพบกระบะโตโยต้าสีขาวทะเบียนบใบไม้หอหีบ 2309 จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ 2309 จังหวัดเพชรบูรณ์จอดอยู่ริมทางโดยมีเพื่อนบ้านคอยประคองเด็กเอาไว้ ส่วนนางจันทิมาจันหอมอายุ 28 ปีผู้เป็นแม่อยู่ในอาการอ่อนเพลีย น้องคลอดออกมาเป็นผู้หญิงร้องเสียงดังร่างกายแข็งแรงดี ทารกคลอดออกมาเป็นท้องที่ 3 แล้วนะคะ จริงๆเนี่ยกำหนดคลอดโน่นเลย 11 กรกฎาคม แต่ว่าน้องคลอดเมื่อกลางดึกคืนที่ผ่านมานะคะ โดยทางด้านของนายวีรยุทธ์แสนต้องอายุ 39 ปี เพื่อนบ้านขับรถยนต์กระบะออกมาส่งโรงพยาบาลนะคะ แต่ว่ายังไม่ทันถึงน้องก็คลอดออกมาจึงโทรแจ้ง 1669 เพื่อขอความช่วยเหลือดังกล่าวค่ะ